ชอบอะไรในธุรกิจชอบเงินชอบสิ่งที่ได้ทำหรือว่าชอบโอกาสที่เข้ามา
สุดท้ายแล้วว่าเบื้องหลังความสำเร็จของทุกคนมันไม่ได้เกิดจากคนเดียวค่ะมันคือทีมมันคือ partner มันคือแต่ว่าอย่าศึกษาเยอะเกินจนเครียดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันทำไม่ได้เดี๋ยวแบบเฮ้ยมันดูตัวเลขเยอะมากแล้วใครจะดูบัญชีแล้วจะแบบจนวิตกอะไรเงี้ย
อ๋อ
สวัสดีค่ะยังอยู่กับปรีดีอีกแล้วนะคะสำหรับ
สวัสดีครับ
episode นี้เพราะเราว่าหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนอยากจะทำในช่วงต้นปีใหม่แบบนี้นะคะคือการเปิดธุรกิจของตัวเองเนาะ
ผมเอง
มันน่าจะเป็นไอเดียในใจหลายคนแล้วแหละแล้วพอ
เป็นยุคของ entrepreneur
เป็นยุคของ entrepreneur แล้วพอต้นปีปุ๊บก็ถือเป็นเรื่องงามยามดีนะคะอยากจะเริ่มโปรเจกต์อยากจะเริ่มธุรกิจของตัวเองกันแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราในฐานะที่ก็เคยทำงานเปิด ธุรกิจของเรากันมาบ้างเคยมาบ้างก็ไม่ได้แบบเซียนมากนะคะถ้าไปเชิงแบบ
เคยบ้างเคยมาบ้าง
financial เจาะลึกก็
<chuckles> มีอีกรายการหนึ่ง
มีรายการอื่นๆให้ <laughs> ไปดูได้แต่ว่าเราก็ถือว่าแชร์ประสบการณ์ฟังแบบ
ฟังตอนรถติดอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> ฟังเพลินๆวิ่งไปด้วยฟังไปด้วยฟังในมุมแบบเด็กๆฟังง่ายๆของเราแล้วกันนะคะวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำธุรกิจของพวกเราสองคนเดี๋ยวจะเล่าธุรกิจแรกกันก่อนเลยดีกว่าไหม เราธุรกิจนึงเธอธุรกิจนึงจะได้เห็นว่า
ได้
ก่อนจะมาเป็น วันนี้มันก็ต้องผ่านอะไรงงๆมาอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างธุรกิจแรกของจูนเนี่ยจูนทำเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าเราเคยทำ
ก็เคยเล่าแต่ว่าไม่ละเอียด
เราทำตอนม.4 ซึ่งมันถือว่าเด็กมากเลยนะคือตอนนั้นน่ะ มันมีที่เราไปติว เรียนแฟชั่นแล้วมันก็จะต้องแบบที่
อาเทา
Art House นะคะแล้วมันก็ต้องมีการดาวน์โหลดพวกโปรแกรมต่างๆในการทำ
อ่า
artwork ขึ้นมามีการซื้อกระดาษมาทำโปรเจกต์ต่างๆนี่แหละเราก็เห็นว่า เฮ้ยเราเริ่มอยากทำสมุดของตัวเองที่เราแบบดีไซน์หน้าปกเองอะบวกกับตอนนั้นของมันก็มีในมือไงมันมีแบบ
อืม
ประเภทกระดาษที่พอใช้ได้มีเครื่องปริ้นมีสีมีโปรแกรมในคอมที่เราแบบเริ่มเรียนรู้การใช้
มีความอยากใช้เงิน <chuckles>
มีความอยากใช้เงินเริ่มอยากทำโปรเจกต์ของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเดี๋ยวเราเอารูปวาดที่เราเคยวาด มาพิมพ์ดีกว่าแล้วก็มาทำเป็นปกสมุดแล้วตอนหลังก็เริ่มขยับไปเป็นแบบเฮ้ยไหนๆเราวาดรูปเองได้เราให้ลูกค้าส่งรูปตัวเองมาเลยแล้วเราก็วาดรูปเขาเธอไม่รู้ใช่ไหมฉันทำ
อืม ไม่รู้ละเอียดขนาดนี้
แบบเราก็ให้ลูกค้าส่งรูปมาเลยจะแบบเป็นแบบวาดเป็นรูปเขากับแฟนก็ได้หรือว่ารูปคุณพ่อคุณแม่หรือรูปอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาส่งรูปมาแล้วเราก็นั่งดราฟแบบวาดในคอมอะแล้วก็พิมพ์ออกมาพิมพ์เองที่ว่าอะไรนะเป็นแบบเครื่องปริ้นที่ว่างงๆให้ป๊าไปช่วยซื้อกระดาษแบบกันน้ำให้อะไรเงี้ยแล้วก็ ตัดตอนแรกก็ตัดจากคัตเตอร์ก่อนนะคือมีความแบบ homemade มากอะแล้วตอนหลังป๊าก็เลยไปซื้อเครื่องตัดกระดาษที่มันเป็นใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยที่มันเป็นฉับๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปซื้อแบบที่เป็นใบมีดใหญ่แล้วก็มานั่งฉับเองแล้วก็คิดว่าเฮ้ยสมุดจะทำยังไงดีถ้าเราไปสั่งโรงงานพิมพ์มันก็ยากใช่ป่ะเราเลยไปซื้อสมุดแบบมุงหลังคาที่มันเป็นปกน้ำตาลน้ำตาลอะแล้วก็มาแกะปกน้ำตาลออก <laughs> แล้วก็เอาปกใหม่ที่เราพิมพ์แล้วก็ตัดอะไปแบบแม็กกันใหม่อะไรเงี้ย
สรุปคือทุนสูงกว่าราคาขาย
ใช่ คือเนี่ยจะบอกว่าประสบการณ์ที่ได้จากการทำธุรกิจครั้งแรกเนี่ยคือแบบที่ปีดีพูดเลยเว้ยคือ
ทุนสูงไหม
ลืมคิดค่าตัวตัวเอง
เออ
ทุนมันสูงเพราะว่าเราลืมคิดค่าตัวตัวเองแล้วเราขายแบบ120อะณ moment นั้นมันคือแบบเราว่ามันแพงแล้วนะสมุด120นึกออกป่ะแต่ว่าเราก็ลืม consider ว่าถ้าเราทำ branding แบบนี้เรามาวาดรูปทีละคนเลยแบบให้แต่ละคนเลยแล้วเราแบบนั่งตัดกระดาษเย็บเองนู่นนั่นนี่อะไรมันแบบ ทุนมันสูงมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือขายเอาประสบการณ์แหละตอนนั้นก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรเท่าไหร่แต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เริ่มทำธุรกิจของตัวเองแล้วนะมีแบรนด์ของตัวเองเปิดหน้าร้าน IG คุยกับลูกค้ายังไงแพ็คของส่งยังไงอะไรเงี้ยมันก็ได้เริ่มการสร้างแบรนด์ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตไปจนถึงการโปรโมทและส่งต่อไปถึงดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกคุณปีดีล่ะ
ส่วนของผมครั้งแรกตอนอายุ18มั้งครับประมาณ 18-19ตอนขึ้นปีหนึ่งเพราะว่า
อืม
เป็นร้านเลเซอร์เปิดร้านเลเซอร์กับเพื่อนหุ้นกัน5คนไม่ใช่เลเซอร์แบบสิวฝ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เป็นแบบ laser cut นะครับเป็น fabrication service สำหรับ
อืม
สถาปนิกหรือดีไซเนอร์ที่ต้องการตัดกระดาษตัดโมเดลตัดอะคริลิกตัดเหล็กอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนตัวเครื่องที่ไปซื้อมาที่มันใช้หัวเลเซอร์ตัดตามแบบที่เราทำไป
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะ คือ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะไม่ได้คิดกำไรถึงกำไรไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่า ปัญหาที่เจอคิดว่าจะแก้ปัญหาตัวเองยังไงโดยที่แบบ ใช้ทุนน้อยกว่าใช้เวลาน้อยกว่าแล้วก็สะดวกกว่า
อืม
อย่างตอนเรียนสถาปัตย์ทำโมโมหนึ่งอะถ้า มีเพื่อนเรียนสถาปัตย์หรือเรียนสถาปัตย์เองก็จะรู้ว่ามันหลักหมื่นมันแพงมากมันเกินแบบ มันเกินกำลังของเด็ก
นักศึกษาที่ต้องจ่ายอืม
นักศึกษาปี 1ปี 2จริงแล้วก็ต้องไปลำบากพ่อแม่อีกอะไรเงี้ย
อืม
มันแพงจากอะไรมันแพงจากการตัดเลเซอร์เนี่ยแหละ คือเขาคิดเป็นนาที
อืม
จบโมนที่เนี่ยหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นผมก็เลยคิดว่าอ่ะดูราคาเครื่องมันประมาณนี้ตัด 2-3 โมก็ได้แล้วนี่หว่าเนี่ยก็เลยอ่ะรวมกับเพื่อน5คนตอนแรกอ่ะซื้อมาตัดกันเองใช้กันเองแล้วก็เสร็จว่าแบบอ่ะจบแล้วก็ขาย
อืม อืม
แต่ว่าพอซื้อมาปุ๊บคนอื่นมาขอใช้ด้วยแล้วก็แบบจะคิดตังค์ยังไงวะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
มันก็เริ่มกลายแบบกลายร่างมาเป็นธุรกิจจริงๆอ่ะเริ่มซื้อเครื่องที่1ที่2ที่3แล้วก็เริ่มรับงานมากขึ้นมีพนักงานตอนแรกก็คือเวียนกันนะ5คนไปเวียนตัดให้ลูกค้ากันเองเลยแบบจริงๆอ่ะ
โอ้โฮ เออๆ
เรียนด้วย <laughs> แล้วก็ตัดด้วยแล้วถามว่ากำไรได้ไหมไม่ได้ได้หรอกเพราะว่าคิดเงินกันไม่เป็นว่าแบบอ่ะนี่สนิทมากถูกอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อืม อืมๆๆ <laughs> เออๆ
แบบกลายเป็นว่าแบบงงอะ ธุรกิจแรกก็งงมาก แต่ก็ประมาณนั้นครับเรื่องราวแล้วก็ คือตอนเนี้ยทุกวันเนี่ยร้านยังอยู่นะแต่ว่าแบบเปลี่ยนมือแบบขายหุ้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าร้านจริงๆอยู่ใต้คณะถาปัตย์เลย
ซึ่งเท่มากเลยนะเขาสามารถไปอยู่ใต้คณะถาปัตย์อะที่ทำให้มันใกล้ที่สุดถือว่า location นี่แบบดีมากเลยนะในเชิงธุรกิจ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็มีแต่อะไรนะสาวๆจากคณะศิลปกรรมนะคะที่ตามไปเพราะว่าชอบพ่อค้ามากคือถามว่าต้อง laser cut อะไรไม่มี <laughs> แต่ว่า
ไม่มี
หาโปรเจกต์หาเรื่องไปอยากจะ laser cut ผ้าค่ะแล้วก็ไปร้านนี้แต่ก็นั่นแหละมันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นการทำธุรกิจ
ใช่อันนี้ของฝั่งผมใช่
ของเราสองคนเนาะมันก็คืออย่างปีดีเริ่มจากแบบการหาเรียกว่า pain point ได้ไหมปัญหาที่ตัวเองเจอ
ใช่ปัญหาที่ตัวเองเจอแล้วก็ใช้ธุรกิจมาแก้ปัญหา
อย่างเราอาจจะเริ่มจากความชอบก็ได้ก็แล้วแต่คนนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำธุรกิจกันมาเรื่อยๆเนาะพอมาคบกันก็มีโปรเจกต์เข้ามาอย่างตอนที่ทำ multi brand multi label store ขายเสื้อผ้าของ Glock แล้วก็ตอนนี้ทำ Mutual Bar อะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าผ่านหลายแนวเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างแบบหลากหลาย
เออแปลกที่ทำไมเราไม่แบบใช้อันเดิมแต่โตไปเรื่อยๆเราแบบ
ใช่ <laughs> คือเราแบบ shift มากเลยอ่ะอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าต้องทำแบบเราเราค่อนข้างแบบ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสับขาหลอก
หลากหลายเนาะจาก retail มา F&B มาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไปเรื่อยๆแล้วเราคิดว่าในอนาคตเราก็จะไปแบบทิศทางนั้นอีกเพราะเดี๋ยวจูนกับปีดีก็จะมีโปรเจกต์กึ่งๆแบบที่พักอาศัย
อืม
ที่ตอนแรกอาจจะเป็นโฮสเทลแต่ตอนนี้อาจจะเป็น
ข้ามโมเดลธุรกิจมาอีกหนึ่ง
ข้ามโมเดลธุรกิจอีกแล้ว
งงสุด
อาจจะกลายมาเป็นแบบ service apartment หรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์กับแก๊งเดิมด้วยที่มีเฮียบาสมีแบบพี่ๆจูนมีแก๊งที่ทำ
ๆใช่ครับ
Mutual ด้วยกันอะไรเงี้ยมาเปิดเป็นธุรกิจที่ชื่อว่า Fix นะคะนี่ก็กึ่งๆฝากร้านเนาะเป็นแบบ
ฝากเลยครับ
film inspire ก็คือใครที่ชอบหนังใครที่อินกับภาพยนตร์ผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำเป็นเหมือน space ที่ให้ทุกคนมาเจอกันได้มานั่งชิลในร้านกาแฟก็ได้แล้วก็จะมีเครื่องดื่มธีมหนัง
มี screen room ดูหนังชิลๆอะไร
มี screen room บน
เงี้ย
rooftop แบบไปดูหนังบนดาดฟ้าได้แล้วก็ขายโปสเตอร์หนังด้วยซึ่งอันนี้ก็แบบถือว่าเป็นเทรนด์เหมือนกันเนาะหลายๆคนก็น่าจะอยากซื้อโปสเตอร์เก็บสะสมอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มาเลือกดูของจริงได้เลยที่คัดโดยเฮียบาสนะคะนี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่เรากำลังจะแบบ
ครับ ฝากร้านเยอะไปแล้ว
ทำฝากไว้ <laughs> ยาวกว่าทำพอดแคสต์
<laughs> ยาวไปยาวไป
นั่นแหละก็ฝากไว้ละกันงั้นมีคำถามที่ถามแลกเปลี่ยนกันหน่อยจากทีมงานเขาถามว่าจุดเริ่มต้นของการนำความชอบมาต่อยอดทางธุรกิจอย่างเงี้ยมันยังไงคืออย่างฝั่งเราอะเรารู้สึกว่า
ได้มา อืม
เราเป็นคนความชอบชัดเราเป็นคน character ชัดทำให้อย่างที่บอกว่าเวลาเราเปลี่ยนจากเปิดร้านขายเสื้อผ้ามาเปิด F&B มาเปิดบาร์แล้วก็มาเปิดที่พักอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือผลลัพธ์ที่ออกมามันจะสะท้อนความเป็นเราเสมอค่ะอันนี้คือที่หลังจากที่เราลองทำมานะอย่างแบบ เราเปิด Mutual Bar อย่างเงี้ย ชวนลูกค้าแก๊งแรกมามันก็จะเป็นเพื่อนๆเราเนาะเป็นคนในวงสังคมเราเพราะฉะนั้นภาพของแบรนด์ที่มันสะท้อนไปให้คนอื่นได้เห็นได้ลูกค้าได้เห็นนะเขาก็จะเห็นว่าอ๋อ
อืม
branding ของ Mutual Bar เป็นประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่
คือถ้าเราจะแบบขายเครื่องดื่มค็อกเทลที่แพงกว่านี้แล้วไฮโซมากเราก็คงทำไม่ได้นึกออกว่าเพราะสุดท้ายแล้วแบบตัวตนของเราผู้สร้างแบรนด์มันเป็นประมาณนี้เราเลยรู้สึกว่าความชอบหรือ character ของคนทำมันค่อนข้างสะท้อนลงไปใน by product เยอะมากค่ะไม่ว่าจะทำอะไรคือหาตัวตนที่ชัดเจนแล้วมันก็จะค่อนข้างแบบจับทางของธุรกิจเราได้ง่ายขึ้น
ส่วนของผมความชอบอันนี้ต้องออกมาตีออกมาบอกว่าชอบอะไรในธุรกิจชอบ
อืม
ชอบเงิน <laughs> ชอบเงินที่ได้ธุรกิจชอบชอบสิ่งตัวธุรกิจนี้ชอบสิ่งที่ได้ทำหรือว่าชอบโอกาสที่เข้ามา
อ่า
ซึ่งอย่างตัวผมอะผมเป็นคน ชอบโอกาสที่เข้ามามากกว่าชอบตัวธุรกิจ
อืม
เพราะว่าเคยมีประสบการณ์อย่างตอนเรียนอะคือก่อนเข้าไปเรียนอะชอบเป็นคนชอบสถาปนิกมากชอบแบบโอ้อาชีพสถาปนิกคือแบบอาชีพในฝัน แต่ว่าการที่เราเอาความชอบของเราอะไปคลุกคลีกับโลกความเป็นจริงมันทำให้ความชอบนั้นเสียแล้วผมรู้สึกเสียดายนึกออกไหม
อ่าเออเออเออ
เออซึ่งอันเนี้ยเพราะฉะนั้นแบบพอมีเวลาได้ step back ออกมาเลยรู้สึกว่า เฮ้ยถ้ามันต้องเป็นเรื่องที่เครียดอย่างเช่นการหาเงินการหาเลี้ยงชีพอะไรเงี้ยเราขอเลือกที่จะ base จากชอบโอกาสที่เข้ามามากกว่าโอกาสก้อนเล็กก้อนใหญ่ที่เข้ามาอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามัน
อืม
impact มากกว่า
อืม
ความชอบในตัวธุรกิจอันนี้ส่วนตัวนะครับแต่ว่า
อืม
คือ
ก็แล้วแต่ความเหมาะสม
ธุรกิจมันเกิดได้หลากหลายแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่ผมคิด
ใช่ เราว่าอาจจะเป็นเพราะวัยเราสองคนด้วยเนาะหมายถึงมันยังอยู่ในวัยที่เราสามารถ
อืม
hop on ไปเรื่อยๆได้ได้ลองทดลองอะไรใหม่ๆได้อะไรเงี้ยก็
ครับ ทุกอย่างมันยังสเกลเล็กอยู่อืม
อืมใช่ คำถามต่อมาคือก่อนที่จะเปิดหนึ่งธุรกิจเราวางแผนอะไรกันบ้างค่ะ ก่อนที่จะเปิดหนึ่งธุรกิจ เท่าที่คิดได้ตอนนี้เลยนะอย่างหนึ่งที่สำคัญมากและเอฟเฟกต์แต่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปแบบไม่ใช่เรื่องการแบบ plan เรื่องเงินอะไรคือ partner คืออย่า จูนเป็นหนึ่งคนที่เคยงอนตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์แบบ
คนเดียว
คนเดียวอะนึกออกปะคือเราจะชอบไปตามอ่าน article ที่เขาแบบเจ้าของแบรนด์ร้อยล้านพันล้าน
มีคนแบบมายืนกอดอกเนี่ยหน้าบ้านอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบเป็นผู้หญิงใส่สูทแล้วอยากได้แบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้วะเราแบบเปิดมากี่ธุรกิจแล้วทำไมเราไม่สามารถสร้างอะไรจากตัวเองคนเดียวได้เลยเราไม่สามารถเป็นแบบ
ไม่ใช่เออไม่ใช่
girl boss คนนั้นที่เราอยากเป็นได้เลยอะไรเงี้ย
ซึ่ง
ซึ่งสุดท้ายแล้วว่าเบื้องหลังความสำเร็จของทุกคนมันไม่ได้เกิดจากคนเดียวค่ะมันคือทีมมันคือ partner มันคือการช่วยกันของแบบ หลายคนมากๆอ่ะแล้วเราว่าการที่เราเสพแบบ ว่าธุรกิจมันจะต้องเป็นภาพอย่างนั้นว่าฉันจะต้องเป็นแบบนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านคนนั้นน่ะมันอาจจะทำให้เราไม่กล้าที่จะจับธุรกิจจริงๆเราอาจจะมองว่ามันยากยากเกินตัวเกินไปอะไรเงี้ย
หรือว่าทำแล้วเกิดความเครียดเพราะว่าเป็นไปไม่ได้อย่างที่แบบคิดไว้ซึ่งอย่างที่บอกจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบ
อืม ใช่
matter ของคนคนเดียวจริงๆ
อืมมันมาจากหลายคนค่ะเพราะฉะนั้น part สำคัญที่จะรู้สึกคือหา partner ได้แล้วหา partner ที่ดีนะหา partner ที่แบบ
partner ในที่นี้อาจจะเป็นเหมือนแบบถ้าสมมติ owning จริงๆอะ
อืม
ownership จริงมีคนเดียวมัน partner ในที่นี้หมายถึงว่าแบบ
อืม
ลูกน้องมือซ้ายมือขวาทีม advisor อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเหมือนอยากจะให้มองว่ามันคือก้อนเดียวกับคำว่า
ก็ได้
partner
ใช่ แล้วก็ช่วยกันทำให้แต่ละคนเขาโชว์ skill ที่จะผลักดันให้ business นี้มันไปต่อได้ค่ะ อย่าคิดว่าทุกอย่างมันต้องแบบ on me อย่างเดียวอะไรเงี้ยเธอล่ะ
ก็ของผมเวลาจะเริ่มต้นธุรกิจสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ return ครับ ROI ของผมดูอย่างเดียวเลยเพราะว่าเอาจริงๆก็
<laughs> เออ
คนเรามันก็เหลือแบบ ชีวิตคนเราเนาะจริงๆตั้งแต่เกิดยันแบบหลับแบบไม่ตื่นจริงๆมันก็มีแค่
อืม
25,000 กว่าวัน เพราะฉะนั้น ผมให้ความสำคัญมากกับ การที่เราลงแรงเราลงพลังชีวิตเราไปกับสิ่งไหนสิ่งหนึ่งแล้วมันจะ return อะไรให้เรากับคนรอบตัวเราได้มากที่สุด
อืม
อันนั้นเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ผมคิดตลอด ครับสำหรับการจะเริ่มธุรกิจใดๆ
เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากเริ่มทำธุรกิจของตัวเองนะคะคืออย่าใจร้อนค่ะการทำธุรกิจมันต้องใช้เวลามันต้องใช้แรงมันต้องใช้ความใส่ใจแล้วรายละเอียดมันเยอะมากอะไรเงี้ยอย่าใจร้อนเนาะคือมีภาพในหัวมีได้มี goal เอาไว้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าค่อยๆทำค่อยๆดูไปตาม process ของมันไปอะไรเงี้ยจะทำให้เราสามารถทำธุรกิจนั้นได้สำเร็จนะคะซึ่งเราก็มี checklist ให้ นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจค่ะรวบรวมมาไว้ให้ประมาณ6ข้อ
ครับ
เนาะที่หวังว่าจะช่วยทำให้หลายๆคนเห็นภาพมากขึ้นนะคะข้อแรกเลยคือไอเดียต้องมาก่อนอะไม่ว่าเราจะ ปิ๊งไอเดียนั้นจาก pain point หรือปิ๊งไอเดียนั้นจากความชอบแต่ว่าเราต้อง
หรือปิ๊งไอเดียนั้นจากโอกาสที่เข้ามา
จากโอกาสที่เข้ามาอะไรเงี้ยแต่เราต้องคิดเอาไว้ก่อนว่าอะถ้าเราทำสิ่งนี้เราเลือกไอเดียนี้มันจะเป็นช่องทางการหารายได้ได้อย่างไรบ้างมีความเป็นไปได้ขนาดไหนที่จะหยิบไอเดียเนี้ยมาทำเป็นธุรกิจค่ะ
ครับ
ข้อที่2นะคะคือทำ business plan อันนี้
อันนี้สำคัญ
สำคัญแต่ก็
สำคัญเป็นการวางแผนสำคัญมาก
คือแรกๆอ่ะจูนเริ่มทำ business plan อ่ะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่า business plan
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราสองคนไม่มีเอาจริงเราสองคนไม่มี background เกี่ยวกับ business อะไรเลยทุกอย่างคือเกิดขึ้นจากลองผิดลองถูกซื้อมาขายไปหรือฟังเขามาอะไรเงี้ยฟัง
ไม่ได้เรียน business กันมา ใช่
Podcast มาอะไรเงี้ย <laughs> ก็แบบเอามาลองดูกันหมดเลย่เออ
ใช่ ใช ซึ่งแรกๆเราก็สมมุติจะเปิดธุรกิจเนี้ยอย่างหนึ่งที่จูนยังทำจนถึงทุกวันนี้นะคะคือทำสไลด์ทำเป็นเหมือน company profile อันเนี้ยนอกจากมันจะมีประโยชน์ในการที่ต่อไปเราจะหา partner หรือว่าเราจะส่งไปให้แบรนด์คู่ค้าเราต่างๆอะไรเงี้ยซัพพลายเออร์ต่างๆอ่ะมันทำให้เราเองอ่ะเข้าใจแบรนด์เราด้วยว่าเราต้องการจะทำอะไรซึ่งใน company profile ที่จูนเริ่มทำก็คือแบบ เขียนเอาไว้เลยว่าอ่ะชื่อแบรนด์นี้นะไอเดียมาจากอันนี้เราเริ่มต้นมาได้ยังไงเหมือนหน้า about ในเว็บไซต์อ่ะเขียนเอาไว้เลยแล้วก็บอกว่าจุดเด่นของเราคืออะไรเดี๋ยวหน้าตาหน้าร้านเราจะเป็นประมาณไหน Product เรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขียนให้เราเข้าใจและซึมซับกับแบรนด์นั้นๆจริงๆอะค่ะเพราะสุดท้ายเราคือเจ้าของแบรนด์นะเราต้องรู้เรื่องราวเราต้องอินกับสินค้านึกออกปะเราต้องทำทุกอย่างให้ภาพมันชัดที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งถ้าจะละเอียดไปกว่านั้นสำหรับใครที่เรียน business มาเรียน marketing มาลองทำแบบ SWOT ก็ได้แบบ SWOT ที่เขียนแบบ strength weakness opportunity threat อะไรเงี้ยคือลงละเอียดเท่าไหร่ก็ได้จริงๆมันยังมีอีกหลายแบบเลยเนาะที่เราก็ไม่ได้เรียนมา
ครับ
ที่มันมีเป็นแบบสามเหลี่ยมวงกลมสี่ช่องอะไรเงี้ยคือแบบ
หลายทฤษฎีมากแต่ว่านั่นแหละศึกษา
หลายทฤษฎีมาก ลองถ้ามีเวลาถ้าได้ศึกษามาอะไรเงี้ยค่ะก็เขียนให้ละเอียดไปเลยก็ได้เราจะได้เข้าใจ
ก็ดีครับ
branding เราเข้าใจ value ของแบรนด์เราจริงๆอะไรเงี้ยข้อที่3ค่ะศึกษาตลาดแล้วก็ศึกษาคู่แข่ง อันนี้ก็ สำคัญเหมือนกันนะคือ ตอนที่เรายกตัวอย่างตอนทำมูชัวไหม
เรา ได้
คือตอนทำมูชัวมันมี part ก่อสร้างใช่ปะแล้วเราตั้งอยู่ตรงแถว BTS พร้อมพงษ์นะคะ สุขุมวิท24นะคะเปิดทุกวัน <laughs> ไม่ใช่ คือเราจะแนะนำว่าอย่างตอนเราทำมูชัวคือเราอะ spend time ตั้งแต่ช่วงก่อสร้างถูกปะ
ครับ
วิธีที่เราแนะนำเลยคืออยู่ในพื้นที่นั้นให้เยอะๆค่ะอยู่ใน neighborhood ใกล้ๆร้านเราให้เยอะๆอย่างเราอะเกาะไปเช็ค site เสร็จดูช่างเสร็จ
คือจริงๆอ่ะไอ้ process เนี่ยควรจะมาก่อนก่อสร้างด้วยซ้ำคือ
อ๋อไปศึกษาก่อน
ใช่ไปศึกษาก่อน
ไม่แต่อันนี้ก็คือในกรณีที่แบบยกตัวอย่างของเราไง
อ่าโอเคโอเค
คือเราก็กินข้าวตรงนั้นไปเลยเดินเล่นตรงนั้นไปเลยพักผ่อนมีร้านนวดนวดตรงนั้นไปเลยมันทำให้เราแบบ
อืม
spend time อยู่ตอนนั้นเยอะๆแล้วก็เห็นว่าลูกค้าที่เดินผ่านไปมาเป็นประมาณไหนคนเยอะในแถวแถวย่านเนี้ยซอยเนี้ยช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยค่ะจะได้แบบทำโปรโมชั่นหรือว่าต่อไปทำแบรนด์ที่มันแบบเข้ากับสถานที่เรานะตรงนั้นอะไรเงี้ยเนาะมีอะไรเสริมไหม
ถ้าเรื่อง
Target
ศึกษาตลาดก็ประมาณนี้ครับให้เวลากับมันหน่อยเพราะว่ามันคือสิ่งสำคัญเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนาะแล้วก็ มันไม่สามารถเปิดปุ๊บเรารวยปั๊บอะไรเงี้ยไม่ใช่มันต้องมีคู่แข่งมันต้องมีอะไรอย่างงี้บ้างครับ
ข้อ 4 คือการทำ forecast หรือว่าที่เรากับปีนี้ชอบเรียกว่าทำ feed ทำ feasibility ตี feed ออกมาค่ะว่า เงินลงทุน <laughs> เท่านี้
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าห้ามทำฟรีถ้าทำธุรกิจแล้ว
สำคัญมาก ใช่
ขาดทุนติดกันหรือว่าทำแล้วเหนื่อยทำแล้วแบบเป็นหนี้เป็นสินอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องทำ
คือไม่ต้องทำแบบเฮ้ยเราไม่เรียนเศรษฐศาสตร์มาถึงจะทำได้อะไรเงี้ยนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช่ๆคือมันมีวิธีคิด
เออ
ที่แบบที่แบบตามระดับของมันไปว่ามันจะต้องแบบลงลึกแค่ไหนแต่ว่าแนะนำว่าทุกคนต้องทำเพราะว่าถ้าสมมติเรามีแผนไอเดีย
ใช่
business สวยแบบสวยหรูอย่างงี้มากรู้แน่มีคู่แข่งแต่ว่าถ้าลองกดตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยเราได้แบบ
อืม
อันละแบบกำไร25 สตางค์
ใช
<chuckles> ก็เลย่รู้สึกว่าแบบเออเอาเวลาเอาพลังงานเอาแรงของเราที่มีอะไปทำอย่างอื่นดีกว่าให้มันเกิดความ
อืม
efficient สูงสุดในแบบ สิ่งที่เราลงไป
ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติจูนจะขายเสื้อยืดอย่างเงี้ยจูนขายเสื้อยืดงาน Cat T-shirt จูนก็ต้องดูแล้วว่า จะขายกี่ตัว สมมุติ เซตเอาไว้ว่าลูกค้าที่จะมาในงานมีประมาณกี่คนกี่คนเท่านี้ ปีก่อนๆเราขายได้ประมาณกี่ตัว หลังจากนั้นจูนก็ไปออกแบบเสื้อ ออกแบบเสื้อเสร็จปุ๊บไปคุยกับโรงงานว่าจะขอผลิตจุดๆตัวนะคะ โดยเขาก็จะให้ใบเสนอราคามาใช่ป่ะว่ามันตกตัวละเท่าไหร่ต้นทุน แล้วก็ดูว่าเราจะขายเท่าไหร่ แล้วก็ลองแบบ คูณกันออกมาเลยแบบนี่คือวิธีแบบบ้านๆเลยนะ ดูออกมาเลย แล้วก็บวกกับแบบค่าออกแบบตัวเองนู่นนั่นนี่เข้าไปในราคา แล้วก็ดูว่าถ้าฉันขายหมดจริงๆอ่ะในก้อนเนี้ยที่ทำมา มันคุ้มหรือเปล่ากับเงินลงทุนที่เสียไปนี่คือแบบเบื้องต้นมากๆ แล้วถ้าขยับมาเป็นการแบบเปิดธุรกิจที่มันมีหน้าร้านมีลูกน้องมีแบบคนอื่นๆมากขึ้น แล้วก็แอดพวกค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปค่าก่อสร้างค่าแบบ เบื้องต้นของ Product ที่ต้องมาลงล็อตแรกค่าแบบ maintenance ต่างๆอะไรเงี้ยใส่ไปให้ละเอียดที่สุดให้มันอยู่ในแบบช่องของ cost แล้วก็ตีมาว่าอีกกี่ปีอีกกี่เดือนอีกกี่นานมันจะคืนทุนอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับ SME ก็ฝากไว้ว่าอย่าลืมคิดค่าแรงตัวเองนะครับ เพราะว่า
ใช่อย่าลืมคิดค่าแรง
หลาย คนที่ทำเกี่ยวกับ production ชอบลืมคิดค่าแรงตัวเองแล้วเหมือนแบบ อ่ะได้กำไรแหละแต่ว่าแบบจริงๆมันกลายเป็นว่าเหนื่อยกว่าที่ควรจะได้
มันเหนื่อยมากอะ ต่อมาข้อที่5คือเงินลงทุนค่ะเงินลงทุนก้อนแรกอันนี้จูนแนะนำว่าถ้าจะเปิดธุรกิจครั้งแรกจริงๆนะเอาเท่าที่ไหวยังไม่ต้องถึงขั้นกู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันแบบอาจจะทำให้ดูเป็นเรื่องใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวจะใจไม่ดีในการเริ่มอะไรเงี้ยหรือว่าวิธีที่ง่ายกว่านั้นถ้าอยากได้แบบเงินลงทุนที่ใหญ่ขึ้นก็ลองชวนคนใกล้ตัวก็ได้แบบจูนอาจจะชวนปีดีหรือว่าชวนพี่สาว <laughs> ชวนใครที่เรารู้สึกว่าทำงานด้วยกันได้อะไรเงี้ยเป็นหุ้นลอยก็ได้ก็ยังดีถ้าสมมุติว่าเป็นพี่หรือพ่อแม่ที่รู้จักอะไรเงี้ยให้เราแบบพอรวบรวมเงินก้อนแรกมาได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เธอว่าไง
คือความจริงกู้ไม่กู้คือส่วนตัวไม่มีอะไร negative อะไรเกี่ยวกับการกู้นะถ้าสมมติว่าเราวางแผนดีพอแล้วเราสำรวจตลาดดีพอเรารู้ว่า product เราไปดีไอ้ product หรือ service เราไปแล้วแบบไปได้จริงๆอ่ะผมว่ากู้ก็เป็นอีกหนึ่งทางลัดในการแบบเปิดธุรกิจซึ่งการกู้เนี่ยก็มีแบบหลากหลาย product ให้เราเลือกอันนี้ก็คือต้องแล้วแต่เลยแต่ว่า นั่นแหละครับก็คือเน้นว่า ในเรื่องของ financial term เนี่ยมันควรจะไปผูกกับการวางแผน ซึ่งแผนเราต้องดีแผนเราต้องเคลียร์เราถึงจะกล้าที่จะแบบหยิบเงินของเราออกมาจ่ายได้หรือยืมเงินคนอื่นมาจ่ายได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเงินเข้ามาจ่ายแล้วอะอันนั้นอะเริ่มซีเรียสละมันไม่ใช่แบบแค่เหมือนแผนผัง Pinterest ที่เราแบบ pin ไว้ว่าเราอยากทำอะไรแล้วนั่นนะครับ
แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะจากพวกเราสองคนให้ลงมือทำเลยอย่าเครียดมากนะคะอย่าไปแบบ ศึกษาเยอะเกินจนสุดท้ายไม่กล้าทำอ่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกให้ศึกษาเยอะ
ไม่ใช่ถูกแล้วแต่ว่าอย่าศึกษาเยอะเกินจนเครียดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันทำไม่ได้เดี๋ยวแบบเฮ้ยมันดูตัวเลขเยอะมากแล้วใครจะดูบัญชีแล้วจะแบบจนวิตกอะไรเงี้ยแบบเรา
ๆอ๋อ คือลองอยากให้ลองเลยแต่ว่าเอาสเกลที่เหมาะสมกับ
ใช่ใช่
กับกาลเทศะนั้นๆใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
คือ ถ้าไหวก็ทำคืออย่างบางคนอะทุกวันนี้มันก็เป็น entrepreneur เนาะหลายคนอาจจะมีแบบงานประจำอยู่อยากคิดว่าแบบอันนั้นก็ไม่อยากให้มันกระทบกับรายได้หลักที่มั่นคงของเราถ้าอันนี้เป็น
อืมอืม
job ที่2 3 4อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่เงินเดือน
อืม
xx บาทแต่ว่าราคาธุรกิจที่ตัวเองคิดไว้คือ 5x บาทอะไรเงี้ยมันแบบ
เข้าใจ
มันจะยิ่งทำให้ตัวเองแบบลำบากแล้วก็เหนื่อยอะไรอย่างนี้
อืมอืม แต่ก็นั่นแหละค่ะทำเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ทำแล้วคิดมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ขอให้ทุกคนที่ฟัง
ใช่ครับ
Podcast นี้อยู่นะคะแล้วก็อยากจะเริ่มทำธุรกิจของตัวเองลงมือทำเลยแล้วขอให้ธุรกิจนั้นราบรื่นเนาะขอให้ได้ลงมือทำจริงๆแล้วแบบได้เรียนรู้อะถึงมันอาจจะไม่ได้โอ้โหดังเปี้ยงป้างแต่ก็ขอให้ได้ประสบการณ์จากการทำโปรเจกต์นั้นๆละกันนะคะไหนๆเราก็ขายธุรกิจเราไปเยอะ <laughs> ทั้งร้านนั้นร้านนี้นะคะเราก็เกรงใจคนฟังทางบ้านเนาะเอาจริงใครที่มีธุรกิจของตัวเองนะคะหรือกำลังจะเริ่มก็ตามในปี 2021 นี้คอมเมนต์เอาไว้ใต้วิดีโอนี้เลยเดี๋ยวเราจะตามไปอ่านฝากร้านกันไว้ได้เลยเดี๋ยวจูนจะตามไปอ่านตามไปดูใครขายของกินปีดีจะเข้าไปอุดหนุน
ฝากร้านครับฝากร้าน
<laughs> ติดตามฟัง New Year New You My First Time นะคะ Podcast ที่จะช่วยให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริงได้ค่ะเพราะเราเชื่อว่าปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ก็ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะวันนี้จูนกับบีดีไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับคนที่ชอบฟัง Podcast ทาง YouTube ฝากกด subscribe ช่อง The Standard Podcast พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลามี episode ใหม่ๆด้วยนะคะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time Podcast ที่จะทำให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริงเพราะปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ